ถ้ามาช่วงหน้าฝนตกสวยที่นี่ค่ะ
ก็สวยนะชุ่มชื่น
ค่ะ ที่ถึงก็ดาราถ่ายรูปเยอะค่ะ
เอาเลยครับทีละคนครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เราเราก็จะได้เยอะๆหน่อยโอเค สวยงามครับโอโซน
ลืมเอากาแฟมา คอยดู
สวัสดีค่ะทุกคน คนสวนหนีเที่ยวมาแล้วค่ะ ทริปนี้เราเดินทางไปกันที่จังหวัดนครพนมนะคะ ไปที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของถ้ำนาคีค่ะ ก่อนที่จะเดินทางขึ้นถ้ำขอย้อนกลับไปตอนที่เราเดินทางมาถึงที่อุทยานก่อนนะคะ เราเดินทางมาถึงที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ำแล้วนะคะ ก็เลยตั้งแคมป์พักกางเต็นท์กันที่อุทยานนะคะ แล้วก็ตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมาลงทะเบียนขึ้นถ้ำนาคีค่ะ สำหรับคนที่นำรถมาจอดนะคะ มีค่าจอดรถ สามสิบ บาท ค่าเข้าคนละ ยี่สิบ บาท แล้วก็ค่าประกันอุบัติเหตุคนละ สิบ บาทค่ะ
จากจุดที่สิบไปขึ้นผาถ้ำประมาณสามร้อยเมตร ประมาณนี้
อ๋อมีน้ำตก
ค่ะ
ตกตาดโพ
ก็จะมีแหล่งน้ำเหมือนที่รูปนี่แหละค่ะ
ค่ะ เราจะเปียกกันไหมคะ
ไม่เปียกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีฝน
อ๋อ
เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็จะมีไกด์นำทางให้เรานะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำที่ถ่ายรูปให้เราด้วยค่ะ
จริงๆน้ำก็เหมือนจะแห้งใช่ไหมคะเนี่ย
แห้งหมดค่ะตอนนี้
อืม
ถ้าหน้าน้ำเนี่ยน้ำเต็มไปหมดเลย ช่วงนี้ไม่มี
ค่ะ
หมดฤดูฝนก็น้ำแห้งหมด ถ้ามาช่วงหน้าฝนตกสวยที่นี่ค่ะ
ก็สวยนะชุ่มชื่น
ค่ะ ใช่แต่ว่ามันจะยากนิดหนึ่งลื่น
เส้นทางการเดินขึ้นถ้ำนาคีนะคะ เป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะคะ ซึ่งจะเป็นทางปูนเลียบลำธารสลับกับเส้นทางเดินป่า เป็นเส้นทางธรรมชาตินะคะ มีทั้งโขดหิน มีทั้งทางลาดชัน แต่ก็มีเชือกนะคะ มีบันไดเหล็กสลับกันคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ยางนาร้อยห้าสิบปี
ให้โชคคนมาแล้วก็มีนะต้นเนี้ย
ค่ะ
งวดที่แล้วเขาก็ได้กันมา
อืม
ผาตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
เราจะไปถ่ายรูปตรงนั้นแหละ
ค่ะ กำลังดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ทางอันตราย ระวังนะ
เมื่อเราเดินตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติมาเราก็จะมาพบกับน้ำตกตาดโพธิ์ชั้นที่สี่ค่ะ ซึ่งน้ำตกตาดโพนี้นะคะ เป็นน้ำที่ไหลมาจากห้วยลังกา ผ่านเทือกเขาภูลังกามาเป็นน้ำตกตาดโพ ซึ่งในวันที่เราเดินทางมานี้เป็นช่วงก่อนที่จะมีฝนนะคะ ก็เลยไม่มีภาพน้ำตกให้เห็นค่ะ
ปีนแล้ว นี่จุดไต่เชือก
จากน้ำตกตาดโพนะคะ เราก็จะไต่ผาด้วยเชือกสลับกับบันไดเหล็กนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปดูหินที่มีรูปร่างคล้ายกับเศียรพญานาคค่ะ
โชคเยอะๆลาภเยอะๆ ระวังเดินด้วยนะครับผมมาด้านนี้เลยครับเดินเดินโยโย่มามา
นะคะส่วนมากจะลงโซเชียลอะไรต่างๆก็คือเสียงที่เก้ากับเสียงที่หนึ่ง
ท่าหนึ่งกับท่านี้นะ ท่านี้ก้มหัวนิดๆนะ
อืม
ค่ะ
ครับได้ได้สองท่านะ
เสียงที่หนึ่งก็ดาราถ่ายรูปเยอะค่ะ
หินก้อนใหญ่ก้อนแรกที่เราได้พบนะคะ เป็นหินที่มีรูปร่างคล้ายพญานาคกำลังแผ่พังพาน เป็นหัวนาคีที่เก้านะคะ ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันมากๆเลยค่ะ จากก้อนหินรูปพญานาคแผ่พังพานหรือหัวนาคีที่เก้านะคะ แล้วก็จะเดินลงลัดเลาะหน้าผาไต่บันไดเหล็กลงไปนะคะ แล้วก็จะพบกับโถงธรรมชาตินะคะ
แสงมาแล้ว
ถัดจากห้องโถงธรรมชาติที่เราสามารถนั่งพักเหนื่อยได้นะคะ เราก็จะเริ่มเดินไต่ผากันต่อเพื่อที่จะไปพบกับหัวนาคีหัวที่หนึ่งค่ะ
สมาธิแล้วก็
ซึ่งลักษณะของหินนะคะก็จะเป็นเศียรพญานาคที่โน้มลงมานะคะ
เอาไปด้วย
เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่นิยมมาถ่ายรูปกันด้วยค่ะ ถัดจากหัวนาคีหัวที่หนึ่งนะคะ เราก็ไปกันต่อนะคะ เดินขึ้นบันไดขึ้นผาไป เพื่อที่จะไปพบกับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือถ้ำนาคีค่ะ จากคำบอกเล่าของไกด์นำทางของเรานะคะ เขาเล่าว่ามีพระธุดงค์มาปักกรดแล้วก็มาบำเพ็ญเพียรณถ้ำนาคีแห่งนี้ และนิมิตเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านยังได้นำหินหยกจากอินเดียมาสลักเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก เป็นนาคสามเศียรนะคะ ประดิษฐานอยู่บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำนาคีแห่งนี้ อีกทั้งยังมีหินหัวนาคีหัวที่สองอยู่ณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ด้วย ซึ่งเป็นที่ที่เหมาะแก่การมากราบไหว้ขอพรณถ้ำนาคีแห่งนี้ค่ะ
ได้ค่ะ คือทุกแผลที่ที่ที่บอกมานี่คือนิมิตเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ผมมาพูดเองว่าผมไม่รู้เลยใช่
เองไม่ได้เนาะจากที่มาที่ไป
ถัดจากถ้ำนาคีนะคะ เราเดินทางกันต่อนะคะ เพื่อที่จะไปยังผานาคีค่ะ แต่ระหว่างทางที่เราจะไปที่ผานะคะ เราก็จะเจอกับ
อืม
หัวนาคีหัวที่สามค่ะ ถัดจากหัวนาคีหัวที่สามนี้นะคะ เราเดินทางกันต่อเลยนะคะ ซึ่งเราจะต้องไต่บันไดเหล็กขึ้นผาไปนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปยังผานาคี ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ จุดชมวิวที่สวยงามแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูลังกาเลยค่ะ
ลึกเหมือนกันค่ะ แต่มันลึกมากเลย มันมืดอ่ะ
ในที่สุดเราก็มาถึงจุดชมวิวผานาคีแล้วนะคะ
ไม่มีคนเราก็จะได้เยอะๆหน่อยโอเคสวยงามครับโอโซน
จุดชมวิวผานาคีนี้สามารถมองเห็นความสวยงามของวิวป่าไม้ทิวเขา และวิวสองฝั่งแม่น้ำโขงแบบพาโนรามากันเลยค่ะ
เนี่ยพยายเหมือน
เมื่อเราชมความสวยงามของผานาคีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับลงไปนะคะ ซึ่งระหว่างทางกลับนะคะ ก็จะพบกับเมืองบางบทค่ะ จอมปลวก ค่ะ
พยายามจับเชือกนะเวลาลงมันจะได้ไม่ลื่น
ค่ะ
ทางลงจะยากนิดนึงค่ะ จับเชือก
และนี่ก็เป็นเส้นทางเดินกลับของเรานะคะ ซึ่งจะเป็นคนละเส้นทางกับตอนที่เรามา ไกด์นำทางก็จะบอกนะคะว่าทางลงยากนิดนึง ก็จะมีโขดหินเยอะ แล้วก็ทางลาดชัน ก็ยังมีเชือก แล้วก็มีบันไดคอยบริการคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของทริปถ้ำนาคีในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนสวนหนีเที่ยว วันนี้คนสวนหนีเที่ยวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ